ภาพสำคัญ สร้างประตูสร้างป้ายวัดบ้านเหล่ายาวของพวกเรานะครับ เข้าวัดในจำนวนเงินหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าร้อยบาทนะครับถ้าหากสมมุติว่าไม่เพียงพอก็คงจะดำเนินการ ให้เสร็จเพื่อที่จะดูให้สวยงามปรับปรุงภูมิทัศน์ด้านประตูเข้าทิศตะวันออกในส่วนของทางพระพุทธชัยมงคล สำหรับขั้นตอน ในส่วนของการรำบวงสรวงนั้นนะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเป็นพิธีนั้นก็คงจะเป็นพิธีรำบวงสรวงนะ อย่างนั้นใช่ไหมครับทางท่านพระอาจารย์ครับขอน้อมกราบขอบพระคุณนะครับ ช่วงนี้นะครับทางพ่อพราหมณ์นะขออนุญาตทำความเข้าใจให้กับในส่วนของทางท่านพระอาจารย์ทีนี้นะครับ ผลไม้ผลไม้ในช่วงที่บวงสรวงเสร็จเป็นผลไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์นะขออนุญาตว่าก็ขอในช่วงที่เสร็จพิธีการแล้วก็ขอให้แบ่งกันนะพระอาจารย์นะเป็นผลไม้ที่เป็นสิริมงคล ขอ เราก็จะได้ แบ่งน้ำกันไปเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับขอน้ำนะครับขอน้ำ เป็นน้ำกล่องก็ได้นะครับเป็นน้ำกล่อง มาเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าญาติมิตรพี่น้องมาอ่านการพิธีการแล้วนะครับศักดิ์สิทธิ์นะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วเป็นงาอย่างนี้แบ่งกันครับแบ่งกันหมดเลยพูดตรงๆเลยนะครับทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะทำบุญนะครับ ทีนี้ก็คือว่าในส่วนของผ้าสีชมพู ผ้าสีเขียว
ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
นะขอให้พี่น้องผู้ใจบุญทุกท่านได้มาตั้งจิตน้อมใจบวงสรวงนะครับขณะนี้นะครับทางนางรำของพวกเรานะครับที่จะเสร็จพิธีในการบวงสรวงนั้นก็จะได้ฟ้อนรำนะฟ้อนรำบวงสรวงแด่พระพุทธชัยมงคลนะครับ
มายำสุมานั่งมายำสุ
นะครับพี่น้อง ชาวเราเยานะครับ บัดนี้ก็คงสิได้เวลา นะครับพิธีพราหมณ์ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุพุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชามสาธุ สาธุสักเคกาเมจโลเปกิริสิกาลตะ สาธุทอน เทพเจ้าเราเทวดา คือมื้อนี้ทางพี่น้องชาวเหล่ายาว นะครับทางฝ่ายสงฆ์ประกอบไปด้วยท่านพระครู ผู้ใหญ่สำลิดอินทิแสนผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าวันหมู่สิบสามบ้านสุขสำราญ เพราะฉะนั้นก็ขอที่อยู่ใกล้และอยู่ที่ไกล ตลอดทั้งหลวงพ่อพระประธาน ที่อยู่ในที่นี้ก็ดี ลุกขเทวดาก็ดีโปรดได้มาประชุมพร้อมกันในสถานที่นี้ ไปด้วยดี และอย่าได้มีอุปสรรคสาธุ ครับใน
กลับมาแล้ว ก็ขออาราธนานิมนต์เข้าสู่ปะลำกับ ขึ้นสู่อาสน์สงฆ์เพราะว่า ก็จะได้
ครับหลังจาก จุดธูปก็ เรียนเชิญโปรยดอกไม้ ที่ไหนปักได้ปักเลยครับที่ไหนปักได้ปักเลย เออ ปักตรงที่ปักได้นั่นแหละ ครับ
ได้จัดเตรียม นะครับได้จัดเตรียมเพื่อที่จะ รำบวงสรวงแก่พระพุทธชัยมงคลนะครับคนละขั้นตอนต้องเข้าใจนะครับในช่วงที่เสร็จพิธีบวงสรวงเสร็จก็คงจะเปิดโอกาสให้พี่น้องญาติมิตรได้ร่วมปิดทองเมื่อถึงเวลาแล้ว ก็จะได้ยกพระพุทธชัยมงคลเป็นดอกดาวเรืองซึ่งเป็นดอกไม้อันเป็นมงคลไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพิธีการทางศาสนาก็ดีไม่ว่าจะเป็นพิธีในส่วนของ ทางราชการก็ดีดอกดาวเรืองนั้นเป็นดอกที่เป็นดอกไม้ที่ใช้การในส่วนของพิธีงานต่างๆหลังจากนั้นนะครับ ขอเรียนเชิญทางท่านพ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่บ้านท่านสมาชิกอบตผู้นำชุมชนครับได้โปรยดอกไม้ตามพระพุทธชัยมงคลตามสถานที่ต่างๆขอเรียนเชิญครับพ่อผู้ใหญ่บ้านเชิญครับพ่อกำนันพ่อผู้ช่วยผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเรานะครับช่วยๆกันนะครับโปรยดอกไม้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับนะเชิญเลยนะครับเชิญนะครับ ก็ดอกไม้อยู่ฝั่งโน้นครับท่านสบตบุญล้อมครับดอกไม้อยู่ฝั่งโน้นครับ
สองดอกฮะ สองถุงแล้วยกมาด้วย
นะครับก็ใจเย็นๆทยอยเดินกันไปเรื่อยๆนะครับโปรยพอเป็นพิธีขอให้ทุกท่านได้มีส่วนร่วมนะครับหลังจากนั้นก็คงจะเป็นพี่น้องบ้านเรานะครับช่วยกันไม่เป็นไรครับมีส่วนร่วมหมดทุกๆดวงใจนะถ้าสะดวกไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะครับโปรยพอเป็นพิธีคนละหยิบคนละนิดละหน่อยให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการสร้างพระพุทธชัยมงคลและประกอบพิธีโดยพร้อมเพรียงกันนะคุณพ่อก็ดีคุณแม่ก็ดีพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองของพวกเรา ก็ก็ให้เดินก่อนครับเชิญคุณแม่ครับคุณป้าน้าอาทุกท่านมีดอกไม้ก็โปรยโปรยไปฝั่ง ประธานฝ่ายสงฆ์ครับโดยทางท่านพระครูสุวัฒนธรรมสารประธานฝ่ายฆราวาสครับท่านบุญวุฒินันท์บุญชูครับประธานฝ่ายอุปถัมภ์วัดบ้านละยาวของพวกเราครับ เมื่อวานนี้นะครับทางประธานฝ่ายอุปถัมภ์ครับคุณวุฒินันท์บุญชูท่านบอกว่าเห็นฝนตกชื่นฉ่ำหัวใจเป็นนิมิตหมายอันนี้เป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์นะครับรำบวงสรวงเป็นขั้นตอนต่อไปนะครับขออนุญาตจัดเตรียมสถานที่ครับคุณแดงครับจัดเตรียมสถานที่เลยนะครับ
ขอขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
ผ้าผ้าแดงนะครับสีแดงสีชมพูสีเขียวนั้นเก็บไว้นะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องผู้ใจบุญนะได้บูชานะได้บูชาเอาไปติดรถการเดินทางการค้าขายดีหมดเลยนะครับบูชาตามกำลังศรัทธานะก็แล้วแต่ท่านก็บอกประชาสัมพันธ์ไป
แล้วกำนันไปไหน มองมองไหนครับ
ยังยังไม่รู้ ยังไม่เห็นหน้าเลย
ครับใจเย็นๆครับไม่เป็นไรครับจัดเตรียมสถานที่เอาให้ช้าเอาให้เรียบร้อยนะครับดูสวยงามไม่รีบแล้วครับไม่รีบแล้วครับเพราะวันนี้อย่างไรเราก็ตั้งใจเอาให้ความถูกต้องนะครับ ธรรมาทิ้งโคตรนะครับ ต่อไปครับนางสาวสริยาธรเติมสวัสดิ์ครับเป็นลูกเป็นหลานหมู่บ้านของพวกเรานะครับและนางสาวสุชาดา พงนา พงพันธ์นะครับครับขอกราบขอบพระคุณครับนี่คือลูกหลานบ้านของพวกเรานะครับที่ได้เสียสละเวลามีค่ามารำบวงสรวงนะ
ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา